สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับ แล้วก็มีวิกผมใหม่นะครับ เป็นของ Free Fire นะครับท่านผู้ชม ผมเนี่ยได้รางวัลมาจากรางวัลของ รางวัลของอะไรเลเวลนะครับ รางวัลของเลเวลนะครับเขาบอกว่าทรงผมเนี่ยเป็นวิกผมมนุษย์หินของชายนะครับ เป็นทรงผมมนุษย์หินนะครับ แต่ว่าไปเนี่ยทรงผมนี้เหมือนก็มันก็เหมือนดาราตลกคนหนึ่งเลยนะ ดาราคนไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น Free Fire กันนะครับ มาแล้วก็จะเข้าไปเล่นใน จัดอันดับ สี่ วี สี่ มา จะไปอะไรไป แอคท่ากังฟูไฟไปหนึ่งทีดิ รออะไรอ่ะ ไป เชด เชดว่า เอาเรื่อง เอาเรื่อง นี่สุ่มทีมตั้งนานแล้วหนูเมื่อไหร่จะเจอเนี่ย พ่อ
เล่นคนเดียวได้หรอกเอ้ยน้องเล่น
แป๊บนึงหนูถ่ายคลิปอยู่
ระเบิดใส่มือนะมัน
โอ
ตอนอยู่
โอเคเดี๋ยวถ่ายคลิปแป๊บนึง
ไปช้าได้แล้ว
โอเค ตาแรกนะครับ เราก็จะเล่นจากอันดับสี่วีสี่เราจะใช้ปืน ยู เอ พี สองนะครับ ไป เฮ้ย ที่เป็นด่านนี้ต้องอ้อมหรือจังหวะนี้ จังหวะนี้ดาราตลกต้องอ้อมแล้ว ข้าคือดาราตลกอาดัม นี่นะครับอะดาราตลกคนนี้นะครับ ชื่อว่าอาดัม อาดัมนะครับ โอ้โห อาดัม เกินว่าเลยเอาเรื่อง เอาเรื่อง เอาเรื่อง โอ๊ย คนอยู่ คนอยู่คนอยู่ โอ้ยลูกหัวไม่ อุ้ยโดนหัวไปแล้วโดนหัวไปแล้วเม็ดนึงเพื่อนเพื่อนยังเพื่อนยังคิวโอ้โหอุตส่าห์แทบเป็นแทบตายไม่เป็นไร
น้องการเอาขนาดนี้เลย
สวย เฮ้ย เฮ้ย มีคนมีคนข้างหลัง
เดี๋ยวแบบจะระเบิดไปชาร์จไว้ก่อนแล้วถ้าแบบเล่นมันไป
สวย แป๊บนึงใกล้เสร็จแล้ว
ต้องชาร์จก่อนต้องชาร์จก่อนอันนี้
คลิปใกล้เสร็จแล้วพ่อนี้ อ๋อ พ่อผมด่าแล้วท่านผู้ชม พ่อผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ มา ข้าคืออาดัม ปืนเวสโต้ก็ได้ โอ้โคตรรัวเลย เวสโต้วู้ สวย ข้าคือดาราตลกอาดัม เดี๋ยวใจเย็น เฮ้ย เอ เอฟ เค ท่านผู้ชมแบนเลย เราต้องแบนแล้วนะครับจังหวะนี้ผมจะแบนยังไงดีเนี่ย ว้าย โบ มีคนใช้โบ ใครก็ได้ช่วยมาฉันทีไอ้ โอ้ยล้มรัวๆเลย หนีก่อนหนีก่อนทางวันต้องหนี เฮ้ยมีคนยิงมีคนยิง โอ้ ย่อยยับหมดเลย มาไม่เป็นไรนะคะ รู้ไหมว่าทำไม Bullet Angel กับอันเนี้ย Bullet Angel กับ Call of Duty แล้วก็แล้วก็เกมอีกเกมหนึ่งชื่อเกมอะไรนะ แบบว่า Team Deathmatch ออนไลน์นั่นแหละถ้าไม่ชมทำไมผมมาเล่นรู้ไหม เพราะว่า Free Fire มีของแจกให้ผมเยอะมากเลยอ่ะผมก็เลยทำคลิปเยอะหน่อยเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำให้กันแล้วกัน แต่ถ้าเกิดว่าของใน Free Fire ที่ผมได้มามันเป็นชั่วคราวผมก็จะรีบรีวิวกัน มีปืน ยู เอ็ม พี เอ้ย เอ็ม พี ไฟว์ แล้วเพื่อนเราก็ไปไหนอะ เฮ้ย ก็ผิดใช้หมัดทำไมวะ ไปแล้วไปแล้ว อาดัมมาแล้วอาดัมมาแล้วเฮ้ย เพื่อนจริงเหรอ เฮ้ย ท่านผู้ชมเพื่อนเราเอาเรื่อง เฮ้ย ดมและคน เฮ้ยมีไอคนเน็ตหลุดมันล้มว่ะไม่เอ้ยเน็ตหลุดไอตอนนี้อะครับนี่ โอ้ย ที่เราล้มไปแล้วคนหนึ่งท่านผู้ชม อะไรกันครับเนี่ย ยิงทีวีเล่นไปก่อนเลยและกันจังหวะนี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีคนมาโอ้ยมากันทั้งตำบลนี่โอ้โห เย็ดแป้ว โอ้ มากันทั้งตำบลเลยเพื่อนเพื่อนระวังมันมากันทั้งตำบลเลย มันมาแล้วไอ้ เพื่อนต้องรีบหนี มากันทั้งตำบลใครจะสู้ได้คิดดู ตานี้นะครับท่านผู้ชมเป็นด่านนี้ใช่ปะ เราก็ต้องแคมป์ ด่านนี้ผมต้องแคมป์แล้วว่ะท่านผู้ชมจังหวะนี้ต้องแคมป์ ข้าคือดาราตลก ที่ชื่อว่าอาดัม อาดัมเรสเร่ อาดัมเรเล่ อันข้าชื่อจริงชื่อว่าอาดัมเจเล่ เอ้ยมีคนย่อกับเราท่านผู้ชม เฮ้ยมีคนคนย่อกับดาราตลกดังว่ะเอาเรื่องเดี๋ยวนะผมต้องรีบบุกไปก่อนที่มันจะขึ้นป้อมได้ เฮ้ยผมไม่กล้าเสี่ยงท่านผู้ชมอันนี้ มันมาแล้วมันมากันแล้ว โอ้รัวๆเลยเย็ดแม่ เย็ดแม่เอ้ย โอเคเนี่ยหนูกำลังถ่ายที่เป็นโอ้
มามาเลย
แป๊บนึง โอ้ตายแล้วท่านผู้ชม วะ วะ หลบบ้างสิเพื่อนรถพันยาสวย ไม่ได้หมายถึงว่ายิงสวยแล้วก็พันยาสวยนะแต่ตัวเขาเนี่ยแหละแม่งสวยเกินบางที เฮ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมาเพื่อนจังหวะนี้เพื่อนชักลูกซองครับจังหวะนี้ยังไงกันครับเนี่ยอ่ะยังไงกันครับเนี่ยจังหวะนี้จังหวะนี้มันมาข้างหน้ามันมาข้างหน้าหรือเปล่าอ้านายบอกว่า พันยาพันยาพันยา นะครับเพื่อนเราเนี่ย ฆ่าศัตรูได้หนึ่งคนโอ้โหแล้วก็เกือบเก็บปืนคิงฟาเชอร์มา โอ้ยเลือดลดเลย เพื่อนอย่าออกนอกวงถ้าเกิดว่าออกนอกวงแล้วจะติดใจเด็กก็คือตาย เฮ้ย มันมันมันอ้อมมันอ้อม อ้าว ไม่ไหวเลยไปไหวเลย โอ้มันได้สามแล้วท่านผู้ชมเรายังได้หนึ่งอยู่เลยท่านผู้ชม จังหวะนี้นะครับดาราของอาดัมต้องมาและจังหวะนี้จังหวะ มา อ๋อสงสัยจะต้องแคมป์สุดท้ายงั้น ท่านผู้ชมด่านนี้เราต้องแคมป์ข้างบนนะท่านผู้ชม เราเป็นสายแคมป์ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนย่อว่ะ เพื่อนย่อ โอ้ยเพื่อนให้เห็ดด้วยอ่ะ ขอบคุณนะที่ให้กระสุน เฮดจีโอเคเพื่อนโอ้ย โอเคก็เสร็จแล้วก็ถ่ายคลิปก็เสร็จแล้วอุ้ยท่านผู้ชมมันตั้งไอวอลมาละบุก มันตั้งไอวอลหลอกมันมันตั้งไอวอลหลอกว่าเราจะมันจะบุกด้านหน้าแต่มันที่แท้จริงมันจะโอ้ ใช่ปะ เราอยากประมาทพวกมันเกินไปใช่ปะบางทีอ่ะ เฮ้ย เรื่อง
ระเบิดใส่มือก่อน
โอเคโอเค เอาละเอาละเพื่อนยิงสกัดไม่หน่อย มันล้มเลยคนหนึ่ง ไม่ไหวเลยเพื่อนแล้ว โอ้ แตกแตกกูเกือบตาย โอเคพ่อกำลังไป เดี๋ยวไปซ้ำก่อนเดี๋ยวไปซ้ำก่อนอุ้ย ท่านผู้ชมคือตอนนี้เราเหลือน้อยละมันน่าจะตายไปแล้วแหละไอ้ตัวนั้น เฮ้ย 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 เฮ้ยมันปาระเบิดมา ท่านผู้ชม ไม่ เออสวยสวยทำสารเออสวยสุดละ แพ้ไป เอาเข้าไป เอาเข้าไป ดาวหายไปหนึ่งดวง แรงรถเลยเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปอันนี้ แล้วกัน โอ้อยากได้ชุดนี้มากเลยท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดติดตามในช่องวันละกัน channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน บ๊ายบาย see you again บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ